เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม งานจ้างออกแบบงานก่อสร้างในการศึกษาความเหมาะสม และการออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาพื้นที่ กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง เมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมตักศิลาคอนเวนชั่น โรงแรมตักศิลามหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม งานจ้างออกแบบงานก่อสร้าง ในการศึกษาความเหมาะสม และออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาพื้นที่ กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางจังหวัดมหาสารคามโดยมีนายวิจิตรงามชื่น โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดมหาสารคาม กรมโยธาธิการและผังเมืองกล่าวรายงาน โอกาสนี้นายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม เข้าร่วมประชุมดังกล่าว สืบเนื่องจากกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางประกอบด้วย จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม และจังหวัดร้อยเอ็ด มีการประกอบอาชีพและรายได้จากภาคการเกษตร และการแปรรูปผลผลิตจากการเกษตรที่มีมูลค่า และการท่องเที่ยวกลุ่มจังหวัดส่วนใหญ่เป็นการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องกำหนดทิศทางการพัฒนาอย่างยั่งยืน และมุ่งเน้นส่งเสริมความร่วมมือทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานพื้นที่ชุมชน เพื่อให้การดำเนินงานโครงการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายที่วางไว้กรมโยธาธิการและผังเมืองจึงเห็นควรให้มีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการขึ้น เพื่อประชาสัมพันธ์และชี้แจงรายละเอียด เกี่ยวกับผลการออกแบบรายละเอียดโครงสร้างพื้นฐาน ในพื้นที่ที่มีความจำเป็นในระยะเร่งด่วนและระยะกลาง และนำเสนอแผนงานก่อสร้างให้หน่วยงานภาครัฐ องค์กร ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้แทนภาคประชาชนที่เกี่ยวข้อง ได้รับทราบข้อมูลและรวบรวมข้อมูลความต้องการของประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้มีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น และเสนอแนะแนวทางปรับปรุง และพัฒนาพื้นที่ให้มีความเหมาะสม และสามารถนำไปปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่นต่อไป